สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นของ Nintendo Switch นะครับวันนี้จะเป็นเกมอะไรถึงคิวแล้วนะฮะเกมนี้เลยนะฮะ Stardew Valley เกมนี้ลงให้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือ PC PS4 Xbox นะครับแล้วก็ Nintendo Switch นะครับมือถือก็มีนะบอกไปแล้วใช่ไหมอ่ะเกมนี้จะเป็นเกมแนวไหนเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Harvest Moon นะครับเป็นเกมปลูกผัก สร้างความสัมพันธ์กับหมู่คนในหมู่บ้านชาวบ้านนะครับแล้วก็ ปลูกผักตกปลาตัดต้นไม้ ขุดเหมือง คาบของ ร่วมกิจกรรมต่างๆคุยกับชาวบ้านให้สนิทนะครับ ตกแต่งบ้าน นะครับซื้อของ ซื้อ เมล็ดพืชโอ้โหเกมนี้ระบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ตื่นเช้ามาเราก็จะอยู่ในนี้ผมไปซื้อมาแล้วนะฮะทีวีหลังใหญ่ใหญ่กว่าตัวอีกดูดิ เปิดดูได้นะฮะเช็คพยากรณ์อากาศนะครับพรุ่งนี้จะฝนตกอะไรอย่างนี้แมวอยู่ในนี้ใช่ไหมแมวซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับ โครงกระดูก นะฮะถ้ากดตัว B ก็จะเป็น นี่หน้าต่างของอุปกรณ์ของเรานะฮะตรงนี้เราสามารถเก็บพวก ผัก ปลาที่เราตกมาได้ อะไรก็แล้วแต่นะฮะจะมาอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ กดมา ตัว R นะฮะ ZL ZR ZR นะครับตรงนี้ก็จะเป็น skill ของเรานะครับระดับเลเวลของเรานะฮะที่จะได้เพิ่มจากการทำซ้ำๆนะฮะเช่นตรงนี้เป็นการปลูกผักนะครับก็จะได้มาถึง skill ที่9แล้วของผมนี่นะฮะ อย่างนี้จะเป็นการขุด เหมืองนะครับ ก็จะได้ skill มา7ตรงนี้เป็นการ skill เก็บของป่าใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นตกปลานะครับและตรงนี้จะเป็นสู้กับ monster นะฮะที่อยู่ในเหมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบของ เพื่อนบ้านนะฮะเราต้องสนิทตีสนิทกับเขา ให้ของขวัญเขาไปชวนเขาคุยนะครับบ่อยๆนะฮะ เราก็จะได้หัวใจเพิ่มมานี่ชาวบ้านมี เยอะมากเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะขึ้นแต่ละดวงนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ถ้าใครชอบอะไร เราสามารถนำไปให้เขาได้นะฮะ แบบแพมนี่นะฮะเขาชอบกินเบียร์ผมก็ไปซื้อเบียร์ที่ร้าน ไม่ต้องไป มัวครับนะฮะ ก็จะได้ ขึ้นไวนะครับ และสิ่งที่ มีเกี่ยวกับหัวใจของชาวบ้านฮะเราสามารถแต่งงานได้นะครับเกมนี้ แต่งงานได้ และก็ยังสามารถแต่งงานได้กับเพศเดียวกันด้วยนะครับถ้าเราเล่นเป็นผู้ชายเราก็สามารถแต่งงานกับผู้ชายได้ถ้าเราเล่นเป็นผู้หญิงเราก็สามารถแต่งกับผู้หญิงได้นะครับ นี่นะฮะคนที่แต่งงานได้จะเขียนว่าซิงเกิลโสดนี่อยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะพวกนี้นะฮะที่เขียนว่าโสดนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะครับ แผนที่ ว่าเราอยู่ที่ไหนตรงไหนมีบอกหมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ของที่เราสามารถคราฟได้นะฮะ เราต้องใช้อะไรบ้างเขาจะมีบอกนะครับแบบ ต้องการคราฟกล่องต้องใช้ไม้ประมาณ50นะครับ กดลงไปตรงนี้ได้นะฮะ ก็จะมีนี่นะฮะ เราสามารถคราฟ สายล่อฟ้า สปริงเกอร์รดน้ำ อะไรหลายๆอย่างนะครับคราฟได้นะฮะ และนี่ก็คือ สิ่งที่เรา เก็บมาแล้วไปขายนะครับเขาจะบันทึกอยู่บนนี้ว่าเราเจออะไรบ้างแล้ว ก็จะมี พืชผักนะครับที่เราปลูก และพืชที่ขึ้นตามป่านะฮะนี่ก็จะเป็นปลานะฮะที่เราตกได้นะครับปลาในตำนานก็มีนะครับเกมนี้ จะบอกว่ามีระบบ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนี่นะฮะนี่ก็จะเป็นของที่ขุดมาได้นะครับ นี่ก็เป็นอัญมณีนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น เราจะนำอาหารมาปรุง ทำกับข้าวได้ด้วยนะครับเกมนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นดาวนะครับ achievement ปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย จดหมาย นะฮะ ที่เราได้รับใช่ไหม มาดูต่อไปเราสามารถปรับค่าได้ตรงนี้นะฮะ ตรงจอยเกมนี่นะครับ เสียงจะเอาเบาแค่ไหน จะเอาดังแค่ไหนจะเอา ให้มันอยู่ระดับกลางๆปรับได้หมดนะครับ สามารถปรับ auto run สามารถวิ่งได้เร็วด้วยนะครับ นี่ก็ออกจากเมนู นะฮะ ไป ผมมีทีวี2เครื่องใช่ไหมเนี่ย พรุ่งนี้ฝนตกนะครับอย่าออกนอกบ้านวันนี้ก็ตกอยู่ ถ้า เห็นหน้าต่างนี้ไหมฮะตรงนี้นะครับมันมืดแสดงว่าฝนตกอยู่นะครับ เราไม่ต้อง รดน้ำเลยวันนี้เห็นไหมออกมาฝนตกเลย และนี่คือแปลงสวนที่ผมปลูกไว้นะครับผักก็จะมีโตขึ้นสามารถปลูก ผักได้ปลูกดอกไม้ได้นะครับ แล้วก็ถึงเวลาเราก็มาเก็บครับอย่างนี้นะ ฮะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น ที่ดักปลาครับ เราต้องใส่ นี่เข้าไปนะฮะ ใส่ อาหารเข้าไปในนี้นะฮะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราบ่อปลาของเราที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ด้วยนะฮะ ถ้ามี ลูกศรขึ้นนะครับ ก็จะสามารถ เก็บของได้ใช่ไหม เก็บตรงนี้ไหม เก็บตรงไหนเอ่ย เก็บตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ไอ้นี่คือเราต้องให้อาหารเขา ถ้าอย่างนี้นะ เราสามารถเลี้ยงปลาได้นะครับ เราสามารถปรับแต่งฟาร์มของเราได้นะครับ เอาพื้นมาวาง นะครับ จะเป็นพื้นไม้หรือพื้นปูน ก็ได้ นะครับ และเรายังสามารถอัปเกรดบ้าน อัปเกรดฟาร์ม อัปเกรด ที่เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ นี่ผมเลี้ยงไก่เอาไว้ แล้วก็ซื้อไซโลมา2อัน ตรงนี้เก็บ พวก ฟางพวกหญ้านะครับ เข้าไปดูไก่กันไป เปิดประตู ปิดประตู เปิดประตู นี่นะฮะ ไก่ก็จะออกไข่นะครับ เลี้ยงเป็ดได้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเก็บไข่ไปขายได้นะฮะ หรือว่าจะเอาไข่ไป แปรสภาพนะครับ ให้เป็นมายองเนสนะครับ และเป็ดก็จะให้ขนเป็ด กับเรามาอีกด้วยนะฮะ เราสามารถ อัปเกรดได้นะฮะ ทั้งที่เลี้ยงสัตว์และ บ้านของเรานะครับ มาเข้าถ้ำในนี้ ตรงนี้ก็จะมีปลูกให้เลือกนะครับ จะปลูกเห็ดหรือว่าจะ ได้ผลไม้จากค้างคาวนะครับ เราสามารถทำพวกนี้เก็บพวกนี้ไปขายได้นะฮะ วันนี้ไม่ต้องรดน้ำ เราสามารถตัดต้นไม้แล้วก็จะได้ฟืนมานะครับ นี่กล่องนี้จะเอาไว้ขายนะฮะ ขายของนะครับ ส่วนกล่องพวกนี้นะครับ เราสามารถ เอาเก็บเข้าไปได้นี่ ปลา เก็บปลาไว้ในนี้เต็มเลย กล่องนี้นะฮะ ส่วนกล่องนี้เก็บอะไรไว้ อ๋อ เก็บพวกอันนี้ หลายๆอย่างรวมกันนะครับ กล่องนี้ก็จะเก็บเหมือนกัน หลายๆอย่างรวมกันนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เราเอาผลไม้หรือผักที่เราปลูกไว้มาแปรรูปตรงนี้ได้นะฮะ จะเป็นแยมนะครับ แล้วก็เก็บมา นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะ เราสามารถ ขุดได้นะครับถ้าเห็นว่ามีหนอนอยู่3ตัวเป็นไส้เดือนนี่นะฮะ แล้วก็ขุดไปเลยนี่เราก็จะได้ของมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถบัสนะครับต้องรอให้แพมมาเราต้องตีสนิทกับแพม นะครับ เขาก็จะมา พาเราไป เราต้องอัปเกรดเราต้องทำ quest ให้สำเร็จด้วยนะฮะถึงจะได้นะครับ ไม่ใช่แค่แพมอย่างเดียวนะฮะ ผมเล่นนานจัดลืม มัวแต่ติด Animal Crossing นะครับ เราสามารถเข้าบ้านคนอื่นได้นะฮะอย่างนี้โรงพยาบาล เราก็เข้าได้นะครับ มาหาคุณหมอคุณหมอไม่อยู่ไปหาปู ปูกินเหล้า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าของปีแอร์นะฮะ เราสามารถเลือกซื้อของได้กับปีแอร์นะครับเข้าไปเลยเราจะซื้ออะไรดีวันนี้ นี่มีให้เลือกหลายอย่างครับ แม้กระทั่งพื้น หรือว่าจะเป็นผนังบ้านนะฮะเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เห็นตรงหลอดสีเขียวๆนี่ไหมฮะนี่คือ พลังงานของเราในแต่ละวันนะครับ ถ้าเราปลูกผักขุดดิน ขุดเหมืองมันก็จะยุบไปเรื่อยๆตกปลาก็จะยุบไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็กินผลไม้หรือว่ากินผักที่เราปลูกมาได้นะครับหรือว่าจะทำ อาหารมากินนะฮะ ได้หมด นี่ร้าน เหล้า ตอนคืนใช่ไหม เราก็จะซื้อเบียร์ที่นี่ไง ให้กับแพมนะครับ ของโปรดของแพมนะครับ นี่ตรงนี้มีโต๊ะสนุก และเกมนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่มากมายนะครับขอบอกว่าเกมนี้ระบบดีมาก อาจจะลืมเวลาเลยก็ได้นะครับ อาจจะเล่นประมาณ 6 โมงเย็นเอ้า นี่มัน 6 โมงเช้าแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับชาวบ้านเราสามารถคุยกับเขาได้นี่ลุยส์เป็นนายกเทศมนตรีที่นี่นะครับเราสามารถให้ของเขาได้ด้วยนะครับลุยส์นี่รู้สึกว่าจะชอบพริกนะฮะ ผมไม่มีพริกก็เลยไม่ได้ให้เขา ส่วนถังขยะนี่เราสามารถเปิดดูได้นะฮะ เราสามารถดูได้แต่อย่าเปิดให้ใครเห็นนะ เดี๋ยว อ้าวตรงนี้ได้ เป็นอะไรเนี่ย เศษกระดาษ และตรงนี้เราก็สามารถตกปลาได้นะครับ นี่ เหวี่ยงเบ็ดไป รอให้ปลามันตอดนะครับ วิธีตกปลา ตรงนี้นะฮะปุ่ม Y นะฮะ ถ้าปลาตอดแล้วให้เรากดปุ่ม Y นี่นะฮะ แล้วก็ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะฮะให้สีเขียวนี่ครอบทับปลานะครับ ห้ามให้ปลาอยู่ข้างนอกสีเขียวนะฮะ ไม่งั้นปลาจะดิ้นหลุดได้ปลามาแล้วไป ถ้าใครกลัวอนาล็อกใช้ไม่ได้นะครับปุ่ม D-pad ตรงนี้ก็ใช้ได้นะฮะ โอ้โหมีของให้เก็บเต็มเลย นี่นะฮะชายทะเลชายหาด เก็บได้ตรงนี้เก็บได้นะครับ เรามาตกปลาที่นี่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้าน ขายรับซื้อปลานะครับขายเบ็ด อาหารปลาเหยื่ออะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของชาวบ้านของเรานะฮะเราสามารถเดินข้าม ฝั่งมาจากสะพานนี้ได้นะฮะเปิดเกมแรกมาก็สะพานจะพังเราต้องหาไม้มาซ่อมนะครับเราจึงข้ามมาได้แล้วก็เราก็จะได้นี่นะฮะ พวกปะการัง พวกหอยอะไรประมาณนี้ นะครับ เต็ม ของเต็มใช่ไหม กระเป๋าเราเต็มแล้วโอเค เพราะมันจะเกยตื้นมา ในแต่ละวันนะครับก็จะได้ เอาของ ไปขายได้นะครับ เฮ้ยลุงมายืนทำอะไรเนี่ย เป็นผู้ร้ายหรือเปล่าไปดีกว่าไม่เอากลัว โดนจับไม่รู้เหมือนกันว่าลุงคนนี้คือใครนะครับ เล่นมานานแล้วเขาจะมาเฉพาะฝนตกแล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับเดินมา ตามจุดที่เขาชอบมากันนะครับ นี่คน ร้านขายปลานะครับ แล้วตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ร้านที่เราเอาไว้โดเนทของนะครับ เราขุดอะไรมาได้แปลกๆแล้วเอามาไว้ที่นี่เลยส่วนบ้านนี้ก็จะเป็นร้านคราฟนะครับ คราฟพวกเครื่องมืออุปกรณ์นะฮะอัปเกรดนะครับ ขายแร่ขาย อัปเกรดอาวุธส่วนนี้ก็คือ โจจ้ามานะครับคู่แข่งของร้านพีแอร์นะครับ ร้านนี้ขายแพงมากเลยทีเดียว นี่ มอริส ขายแพงกว่านะครับ เราไม่สมัครสมาชิก ถ้าเราสมัครสมาชิกเขา 5,000 นะครับ ตรง museum นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น อัปเกรดให้ทันทีนะ แต่อันนี้เราต้อง ค่อยๆเล่นไปดีกว่านะครับ ผมไม่แนะนำ เพราะว่าเดี๋ยวจะ นี่ตรงนี้ เราสามารถ มาทำภารกิจตาม จุดต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้ต้องการอะไรนะฮะ นี่เขาต้องการปลา4อย่างนะครับ ผมได้ไป3อย่างขาดอีกตัวเดียวนะครับ ก็เอามาใส่ พอใส่เสร็จปุ๊บ ครบทุกช่อง ครบทุกอันนะฮะ ก็จะ กลายเป็นประมาณแบบนี้ ซึ่งที่นี่ผมทำ quest ครบแล้วนะฮะ ห้องก็จะเป็นห้องใหม่เอี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีตัว ตุ่นผีนะฮะ ยืนเฝ้าอยู่นะครับ ระบบมีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เราต้องรีบเข้านอนก่อน เที่ยงคืนนะฮะ ไม่งั้น จะเสียพลังนะครับ เราจะไปดูที่เหมืองกันดีกว่า พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ มีอะไรให้ทำหลากหลายเลยนะครับเกมนี้ อ่ะ ลองไปดูมีลิฟต์ด้วยนะฮะ เราจะไปชั้นไหนดี ไป ชั้นที่120นะครับ นี่นะฮะ ออกดีกว่า เราสามารถมาขุด หาแร่ที่นี่ได้นะครับ ดึกแล้ว รีบกลับดีกว่า รีบกลับบ้าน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 ดีกว่า มันมืดน่ากลัวเดี๋ยวผีหลอก และเราสามารถเลือกฟาร์มของเรานะครับ ว่าจะให้เป็นรูปแบบไหน พอเปิดเกมมาใหม่ มันจะมีให้เลือก 4-5 แบบนะครับ ว่าจะเป็นแบบ อยู่บนเหมือง อยู่ บริเวณตรงนั้นมีน้ำ หรือว่าจะเป็นพวกป่าอะไรอย่างนี้ ผมเลือกเป็นพวกป่า ตรงนี้ผม ตัดซะโล่งหมดเลยนะฮะ ก็เลยเอา พื้นไม้มา ทำอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ เกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมาย เราต้องพยายามไปคุยกับ ชาวบ้านนะครับ ต้องพยายามคุยกับชาวบ้าน นะครับให้ ได้หัวใจเยอะๆนะครับ ถ้าเขาสนิทกับเรา เร็วขึ้นเขาก็จะบอก ความลับของเขานะครับ ให้เราฟัง และก็ จะมี กิจกรรมนะครับ ให้ทำ เดือนละ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ จะขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงธงนะครับ เทศกาล เก็บไข่นะฮะ เทศกาลเต้นรำนะครับ หรือว่าจะปรุงอาหาร ฮาโลวีนมีหมดเลยครับ เกมนี้ระบบค่อนข้าง ดีมากเลยทีเดียวนะครับ และ เกมนี้ราคาถูกมากเลยนะครับ เกมนี้ราคาถูกมากเลยนะครับ ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ได้เกมดีๆแบบนี้มีติดเครื่องไว้ ยังไงก็คุ้มเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าควรมีติดเครื่องไว้นะฮะผมมีทั้ง PS4 PS Vita แล้วก็ Nintendo Switch นะครับ เกมนี้มี ครบเกือบทุกแพลตฟอร์มเลยมือถือผมไม่ได้เล่นมันกดยากหน่อยนะฮะ และใน Nintendo Switch นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ น่าจะ co-op กันได้และออนไลน์ได้แล้วด้วยนะครับ ทาง ผู้ผลิตยังมีการอัปเดต patch มาเรื่อยๆนะครับเกมนี้ไม่ถูกปล่อยร้างแน่นอนถ้าเล่นบน PC สามารถปรับเอา mod มาลงได้นะครับปรับหน้าแต่งหน้าตาให้ตัวละคร สวยนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะฮะนี่คือต้นตำรับเข้ามาเลยเป็นแบบนี้นะฮะ เราสามารถให้ของเพื่อนบ้านเราวันละไม่เกิน2ครั้ง วันละครั้งนะครับแต่ไม่ จนกว่าของจะเต็มเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะฮะนี่ง่วงนอนแล้วเราสามารถ เปลี่ยนพื้นได้นะครับ นี่เห็นไหมเปลี่ยนพื้นเปลี่ยน ผนังได้นะครับง่วงนอนแล้วตอนนี้เลยเวลาเที่ยงคืนมาแล้วนะครับ เกมนี้มีความลับซ่อนไว้เยอะมาก มีให้ทำคราฟของเป็น สีม่วงเป็นแร่ที่ สูงสุดนะครับ จะทำให้ อุปกรณ์ของเราดีขึ้นมากนะครับ และก็เราก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ทั้งหมาและแมวนะครับ เกมนี้บอกเลยว่า ดีมาก ไม่ควร ควรมีติดเครื่องแล้วกัน ไม่ควรปล่อยทิ้งให้มันไม่ติดไว้ในเครื่องนะฮะ เราต้องนอนแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าระบบเขาจะมีให้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนหมวก เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกง เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนแหวนอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ และผมขอสรุปเลยนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ดี ควรมีติดเครื่องนะครับ แนะนำนี่นะฮะ สามารถ co-op ได้ด้วยนะครับ เขาก็จะมีอัปเดต patch ไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน1.4 แล้วนะครับ ของ Nintendo Switch นะฮะ co-op ได้นะฮะเล่นออนไลน์ หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนนะครับ ช่วยกันเล่นได้นะครับ 2 คน คนนู้นไปตกปลา คนนั้นไปปลูกผักอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมขอแนะนำไว้เท่านี้นะครับ มีอีกหลายอย่าง ผมคงพูดไม่หมดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันมีระบบอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ดีจริงๆ ผมกล้าการันตีนะฮะ ซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอน คุณจะลืมเวลาจริงใช้ชีวิตจริงของคุณไปเลยนะฮะ เกมนี้สนุกมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาบน eShop นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 14.99 เหรียญนะฮะ ถ้าเป็นของตีประมาณก็จะเป็นประมาณ 510 บาท ประมาณนี้นะฮะ 510 บาท 520 บาท แต่ใน PC อาจจะถูกกว่านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมจิกิดูไปดูปูนา นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก ต้องขอตัวลาทุกท่านไปแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ